เอาละครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในช่องของคนกินเมโตะนะครับ วันนี้ก็จะมาสุ่มของ โดยการใช้เพชร 4,000 เพชรนี้สุ่ม จะเอาอินซีกับ หมัดนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้พอหรือเปล่า ลองดูกันนะครับนี้เรามาเริ่มกันเลย9เพชรแรกครับ ยังไม่ต้องลังเลปะ ลงจิ้งเดียว นี่ไงจิ้งเดียวจริงๆเลยเปิดไปเลย เกลือครับผม ที่29เพชรครับ จิ้งเดียวจริงด้วย เฮ้ยแล้วท่ามันไปไหนแล้วอะท่ามันหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมขอไปดูท่าก่อน ท่าทางอะ ใหม่ ไม่มีท่าทางว่ะ หรือว่าเอาเขาเอาออกไปแล้วเนี่ยแฟชั่น ท่าตีชิง อย่าบอกนะว่าเอาออกไปแล้วช่างมันครับงั้นเรามาสุ่มกันแล้วกัน นี่เป็นไงดวงดีเกินไป ได้มาแล้วครับนกอินทรีเดี๋ยวดูท่าเปิดตัว โอ้โหท่าเปิดตัวเท่ว่ะต้องจัดแล้วอย่างนี้เหมา อย่างนั้นก็เหมาตู้อะ โอเคเหมาตู้ชัวร์ ปรับ นี่เอาโอ้โหจบละเหมา ไม่เหมา สรุปก็เหมานะครับทุกคน ตามคอนเซ็ปต์เกมเหลืออยู่ 2,600 เพชรนะครับเรามาเปิดหมัดต่อเลยละกันนะครับ เริ่มกันที่10แรกนะครับข้ามนี่มาแล้ว1อัน อันที่2ปรับแบบรวดเร็วไม่ได้อันที่3นี่มาไม่ใช่นี่หว่าไอ้เกงมา เริ่มอันที่4กันเลยนะครับอันนี้จะดู อุ้ยได้แว่นเอ้ยแว่นก็เท่อยู่ รอบที่5ครับ รอบที่6ครับรอบที่7ครับ นี่รอบที่7ได้แล้วเฮ้ยโอ้โหตกใจนึกว่าได้2อันติด รอบที่8ครับ รอบที่9ครับ รอบที่10โอ้โหได้เสื้อ เหลือ800เพชรแล้วนะครับ นี่ส่งไปก่อนเลยครับ นี่คือกล่องอะไรผมไม่ค่อยมีของซะด้วยสิ ส่งไป คงไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ แล้วก็มาสุ่มกันต่อเลย เร็วๆ ไป 30 ครั้งไป จะได้ไหม โอ้โห ไม่ได้ เหรียญสุดท้ายครับผม เหรียญสุดท้ายครับผม เหรียญสุดท้าย โอเค เกลือ ได้แล้วครับผม ทั้งหมดเหมานะครับ 2,500 เพชรนะครับผมทุกคน โอ้โห 2,500 เพชรเลยเหรอ คุณจะเกินไปไหม ดูงี้ให้ผมไปสุ่มอันนี้ดีกว่าไหมทุกคน มี 24 ชิ้นส่งไปห้องแต่งตัวให้หมดเลย ครับ นี่ก็เป็นความเกลือของผม ผมอาจจะดวงโชคร้าย ดวงไม่ดีเองก็แล้วกัน นี่แว่นเท่มาก แต่งตัวครับ เสื้อ เอ้ย เสื้อก็เท่ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ งั้นเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกัน นี่ เอางี้เลย โอ้โห นกอินทรี เปิดกล่อง ผมในไหนๆก็เปิดกล่องให้หมดเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ย ได้รองเท้า ไม่น่าดีใจนะ กล่องสัตว์เลี้ยงไม่ได้อะไรเลย กล่องสัตว์เลี้ยงก็มีหมดแล้ว อันนี้ก็มีแล้ว โอ้โห เปิดให้หมดครับ เปิดให้หมดครับ <laughs> เปิดให้หมดเลย แต่เมื่อกี้เหมือนผมจะส่งกล่องมาไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ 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 แป๊บนึงนะครับ <laughs> เมื่อกี้หรือว่าผมกดผิดอะ เดี๋ยวก็ช่างมันเถอะ ผมได้หมัดมาแล้ว เปลี่ยนหมัด ไงเราก็ใช้แบบนี้เนาะ เปลี่ยนหมัดกันทุกคน ไม่ค่อย มันเป็นรหัสใหม่นะครับทุกคน ไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยตึง หมัดอยู่ไหน นี่หมัด ใส่เลย เปิดสวมใส่ของมันให้หมดครับ เมื่อกี้ผมได้อะไรมานะ อ๋อ ได้ท่าเปิดตัวกับ โอเค งั้นคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม <laughs>